สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนมา create look จาก palette ที่ได้ฟรีมาก็คือจาก Estee Lauder นะคะ ที่ฝนขอเหอะเปิดถุงไปเมื่อครั้งที่แล้ว คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรก็เลยมา create look ง่ายๆ ง่ายหรือเปล่าไม่รู้ โทนสีเป็นโทนสีม่วงเลยค่ะ นี่ ปกติก็ไม่ได้แต่งตาสีม่วงอะไรนะ แต่ก็เดี๋ยวมาลองทำให้เพื่อนๆดู เมื่อกี้ฝนลงสกินแคร์ลงไปหมดละ ต่อต่อไปลงเป็นซูเปอร์ซิเดี๋ยวนะ Super City Box ของ Clinique อะค่ะ กึ่งกึ่งแบบเป็น base หรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่เป็น เอส พี เอฟ สี่สิบ ก็เลยใช้แทน เอ่อ กันแดดตลอดเลย มาทากัน นี่เป็นคลิปแรกที่ฝนแต่งหน้า ก็เลยแบบ ยังเก้ๆกังๆแบบไม่รู้ว่าจะหยิบจับอะไรก่อน ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนกล้องด้วย ก็เลยปรับก็ยังไม่ค่อยเป็น แต่ก็จะลองดูค่ะ อยากทำวิดีโอไปเรื่อยๆ ชอบสนุกดีนะ เหมือนได้แชร์อะไรกับเพื่อนๆ ไปในตัวด้วย อ่ะ อันนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีสีเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นกันแดด แต่โทนโทนสีที่บีบออกมามันจะเป็นออกน้ำตาล วันนี้ไม่ได้ไปไหนมากก็เลยลงแค่แป้งผสมรองพื้นเลยเนาะ ข้ามรองพื้นไป เป็น Mac Studio Fix อันนี้ฝนใช้ เอ็น ซี สองห้า นะคะ เดี๋ยว ไม่ได้ลงแบบครีมบัตรหรืออะไรก่อนเลย เพราะว่าไม่ได้ไปไหนค่ะวันนี้ ก็เลยมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดู ถ้าได้ยินเสียงอะไรตึกตักตึกตักคือ <laughs> น้องแมวเข้ามานั่งเล่นในห้องนอนวิ่งเล่นในห้องเลย มันก็ทำให้หน้าเราไม่มันเนาะระหว่างวันเพราะว่าถึงเป็นคนหน้าแห้งยังไง แต่ถ้าให้ลงรองพื้นหรือลงอะไรแล้วไม่ตบด้วยแป้งเลยก็แบบไม่รอดเหมือนกันนะคะ ยากค่ะ ต่อให้เครื่องสำอางดีแค่ไหน ก็ยากอยู่ดี อ่ะ ต่อมาฝนจะลง primer ที่ตาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบ primer ก่อนลืม กลับมาละ ใช้ของ urbandecay นะคะ Primer Potion อันนี้เป็นไซส์เล็กไซส์จิ๋ว ก็คือใช้ยังไงก็ไม่หมดสักทีขนาดไซส์เล็กไซส์จิ๋วคือยังไม่มีโอกาสได้ซื้อไซส์ใหญ่สักที เพราะมันมันเยอะอะยังไงก็ไม่หมดแล้วได้แถมมาตลอดซื้อ palette ไหนเขาก็ให้แถมมา โอเค คราวนี้มาลงสีตากันเลย สีสวยมาก คือแบบ เป็น day look กับ night look ได้เลย อันนี้ใช้แปรง ใช้แปรงดีกว่าฝน ไม่อยากใช้มือเนาะ เล็บยังยาวอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวมือจะทิ่มตา นี่ Sigma อี ห้าห้า นะคะ ไม่รู้ว่าสีไหนก่อนเลยแบบ เนาะ สวย ไม่รู้เอาโทนม่วงหรือโทนไหน เอาสีที่สองก่อนเลยแล้วกัน นี่ก็มีกระจก เอากระจกอันนี้เลย สีก็ชัดสวยหรู ดูสบายตามสไตล์ Estee Lauder อ่ะ ลองกับนิ้วมืออีกข้างหนึ่ง ดูซิจะให้แบบความรู้สึกที่แตกต่างกันไหม ก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย มันก็บางๆเบาๆเนาะ เดี๋ยวมาฟาดสีม่วงกันเลย สีม่วงเป็นม่วงเข้มที่สุดในพาเลตนะคะ สีนี้ รู้สึกไม่แน่ใจว่ามีชื่อสีหรือเปล่า คือช้าอยู่แล้วก็เลยแบบ ขอข้ามชื่อสีไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เพื่อนๆจะเบื่อกัน ลืมบอกเลยนี่ Sigma อี เจ็ดสิบ นะคะ สีไม่ได้ โอ้โห ต้องเกลี่ยดีๆเลยอะ ไม่งั้นอาจจะแลดูเหมือนโดนตบมาได้ เดี๋ยวนะมันจะมีสี ใช้แป้งนี้ดีกว่า อันนี้เป็น Real Technique ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรอะ เพราะว่าซื้อมานานละ นี่ใส่สีน้ำตาล ตรงนี้ไป น้ำตาลที่สามอืม หา blending brush ก่อน blending อยู่ไหน อ่ะ ใช้อันนี้ละกัน อันนี้ได้ฟรีมาจาก urbandecay ค่ะ ก็ไม่ได้สีเข้มอะไรมาก แค่แบบ แต่ง everyday look แบบง่ายๆเนาะ อ่ะ แปรงอีกด้านหนึ่งเลยละกัน ใช้สีที่สว่างที่สุดที่มีเลยนะคะ ฟาดเข้าไปที่หัวตาอืม จากนั้นก็ขอยืมแปรง แม็ก สองศูนย์แปด เอาสีน้ำตาลเข้มสีที่สามอะค่ะ มาลงที่โคนขนตาด้านล่าง ให้มันคอนเนคกันเนาะ ไม่งั้นจะดูแบบโล้นๆมากอะไรเงี้ย เพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่า มัน มัน มันก็โอเคนะ ไม่ได้แบบชัดเจนหรือแย่มาก ฝนว่าดีอะ สีแบบเบนง่าย เกลี่ยง่าย อ่ะ ลองเบนให้เพื่อนๆ ลองเบนอีกครั้งหนึ่ง แต่มัน ไม่สว่างมากอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอา สีที่เข้มที่สุดในนี้แล้วกัน เอ๊ะ ไม่ใช่เข้มที่สุด อ่อนที่สุด มา ฟาดอีกรอบใกล้ๆหัวตา โอเค นี่ตาก็ เกือบเสร็จละ เดี๋ยวฝนขอเพิ่มอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะคะ ไปหยิบ Stila อ่ะ ผิดด้าน In the Moment อันนี้ คืออันนี้โทนสีม่วงจะเยอะนิดนึงอะค่ะ แล้วก็สีจะชัดมาก glitter แบบมาเต็มอะไรเงี้ย ขอเอาสี ม่วงที่ชื่อว่า Impulse สักอย่าง มาทาที่ตาเลยเนาะ แต่ palette นี้เสียอย่างหนึ่งดีทุกอย่างเลย เสียอย่างเดียวไม่มีกระจก เห็นความแตกต่างไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ สี สีนี้เป็นสีอ่อนค่ะ ไม่ได้เข้มมาก เดี๋ยว โอเค เบนเขาสักนิดนึงเนาะ เรียบร้อย อ่ะ ลูกตาเสร็จไปละ ต่อไปมาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ นี่คิ้วยังไม่ได้ ทำการอะไรใดๆกับเขา เพราะว่าเดินทางมาก็ เหนื่อยละ ยังไม่ได้แบบเก็บคิ้วหรืออะไร ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าฝนช้าๆหรือเตรียมของไม่ทันก็คือ มุมกล้องมันไม่ได้ค่ะ ฝนต้องมาหาแบบวางกับเก้าอี้เพราะว่าไม่มีขากล้องอะไรเงี้ยกำลังจะไปซื้อขากล้อง ก็เลย ไม่ได้อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งแต่เอาเครื่องสำอางมาวางกองกันที่พื้น แล้วเครื่องสำอางผู้หญิงอะ น้อยก็จริงค่ะ น้อยสำหรับผู้หญิงคนเดียวแต่ว่า ผู้ชายหรือคนที่ไม่ชอบเครื่องสำอางไม่เข้าใจว่ามันน้อยตรงไหน อ่ะมาเขียนคิ้วเนาะ ลาก ลากเป็นเส้นบางๆนะคะ คือถ้าลากยาวคิ้วเราจะดูแข็งมาก แต่ฝนแอบโชคดีนิดนึงคือ เป็นคนมี คิ้วอยู่แล้วเนาะ ก็คือง่ายไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าสมมติว่าไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ย แบบคือ มีแบบธุระหรืออะไรต้องพบปะเจอใคร ก็เขียนง่ายๆเลย เขียนหางคิ้วแบบ ให้มันคมชัดนิดนึง แล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องถึงหัวคิ้วนะ เพราะเดี๋ยวหัวคิ้วเราใช้ แปรงในนี้มาเบน ลืมบอกเลยนี่คือ L'Oreal Super Liner Brow Design Pro นี่ เอาตรงนี้มา เขียนหัวคิ้วเนาะ ให้เขาแบบดูนวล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 อะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะไปทำคิ้วที่ Benefit Brow Bar แต่กลัวแบบ คือกลัวได้มาทรงเล็กมากอะไรเงี้ย ปกติอยู่ที่ไทยก็ทำนะคะ ที่ Benefit Brow Bar คือทำตลอดไม่เคยแบบนอกใจอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมาอเมริการู้สึกว่าฝรั่งเขาจะแอบแบบคิ้วบางกว่าเรานิดนึงอะ่ะ ก็กลัวคิ้วหายไปอะไรเงี้ยค่ะ รอดูก่อน เดี๋ยวรอตัดสินใจแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เลยเนาะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอายไลเนอร์เราจะใช้สีอะไรดี ไหนๆมาม่วงละ ก็เอาม่วงให้สุดเลยละกัน เป็น urbandecay ยี่สิบสี่ Glide on Eye Pencil นะคะ อันนี้เป็นสีม่วง ฝนซื้อมาเป็นแบบ palette จิ๋วๆเล็กๆ จะได้ประมาณห้าแท่งแล้วก็มีห้าสีด้วยกัน กรีดอายไลเนอร์เลยเนาะ เห็นไหมเอ่ย มองไม่ค่อยชัดเนาะ กระจกมันอยู่เอียงอะ โอเค มันไม่ได้ออกม่วงขนาดนั้นนะเพื่อนๆ มันก็คือออกสีม่วงเข้มอะ แต่ฝนขอไม่กรีดขนตาล่างเนาะ เงียบ ใช้สมาธินิดนึงค่ะ โอเค ได้มาละสองข้าง เรียบร้อย ดัดขนตากันเลยดีกว่า ที่ดัดขนตาอันแสนภูมิใจนำเสนอ คือของ Tarte ค่ะ แต่ว่าที่นำเสนอก็คือมันสวยอะไม่ได้แบบไปดูรีวิวหรืออะไรจากใครใดๆทั้งสิ้น คือเห็นว่าแพคเกจจิ้งสวยล้วนๆ ก็เลยได้มา สาม step เหมือนที่เพื่อนๆอาจจะดูพี่โมเมพาเพลินสอนไว้ ก็ตามนั้นเลยค่ะ อ้าว เรียบร้อย ดัดขนตาละ มาปัดขนตากันต่อเลย ถ้าปัดขนตาของผู้หญิงนี่เป็นอะไรที่แบบ ไม่สวย แต่ก็เนาะ ผลใช้ของ L'Oreal ค่ะ เป็น Flat Lash ตอนแรกๆเปิดใช้มารู้สึกแบบ ไม่ชอบเลย คือไม่ชอบมากๆ แต่พอใช้ไปสักสองสามครั้งเพราะว่าเสียดาย รู้สึกแบบโอเคเนื้อมันติดติดขึ้นมาที่แปรงแล้วอะค่ะ ความเหนียวความหนึบมันมาละ ก็เลยชอบ อันนี้ปัดเบาๆเนาะ ไม่ ไม่ต้องต่อขนตาไม่ต้องทำอะไร คือออกไปจ่ายตลาดหน้าซอยบ้าน ไม่ใช่ คือ มาอเมริกาคิดถึงอาหารไทยอีกแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ คือเหมือนแม่ทำอาหารกับข้าวอร่อยมากแม่ฝน แม่ทำให้ทานทุกมื้อ คืออย่างเมื่อวานก็ทานข้าวมันไก่ อร่อยมากนางทำอร่อยกว่าร้านอีก แต่ว่า เราก็ยังอยากทานอะไรแบบ ที่หาได้ที่เมืองไทยเลยเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่มีอ่ะ ทำทานเมื่อวานจะบอกว่าตำส้มตำทานเอง ไปเจอแบบคนแชร์เยอะๆใน Facebook ก็เลยแบบ เอาไงดี เอาไงดี มีแตงกวาลูกใหญ่อยู่ ตำกินเองเลยจ้า จากที่ไม่ค่อยทำกับข้าว อร่อยนะ อร่อยแบบ แม่ยังเอ่ยปากชมว่า เอ้ย อร่อย ไม่คิดว่าลูกจะทำได้ นี่ถือไว้ใช้ซะเลยละกัน Naked เป็น อ้าว อือหือ เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้ว ปัดลงไป ปัดแค่นี้พอเนาะ เนี่ย ให้ให้เห็นสีว่ามีเลือดฝาดเล็กๆ เพราะว่า เราจะใช้ทั้งสองอย่างที่เขาให้ กับปาก ก็คือปากเขาสีเข้มมากที่ให้มาในตัวแถมอะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเราไม่ทำอะไรหนักมาก เพราะว่า ตาก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะอายไลเนอร์ข้างล่างก็ไม่ได้กรีดขนตาล่างก็ไม่ได้ปัดก็คือง่ายๆเนาะ วันนี้ไม่ไฮไลท์จมูกแล้วกัน ไฮไลท์นิดหน่อยแต่ไม่ไม่ทำสันจมูก ไม่ทำดั้งโด่ง แต่ว่าต้องปัด ปัดแบบ bronzer นิดนึง หน้าเรียวหน้าเล็กมาแต่กำเนิด เปล่าหรอก มีแต่คนเรียกฝนหน้าบาน คือเพื่อนๆยังไม่เห็นอะ เก็บผมแล้วกัน ปึ๊บ มาแล้วไง มองข้างหน้าไม่เห็นเพราะว่าหน้าฝน เหมือนจะเรียวข้างหน้าแต่ข้างๆอะจะมีโครงหน้าชัดเจน โอเค นิดหน่อย เรียบร้อย คราวนี้มาถึง สีปากของเราดีกว่าเป็น Estee Lauder Pure Color เป็นเนื้อ shimmer นะคะ Blueberry Shimmer ใช่ปะ ใช่มั้ง มองไม่ค่อยเห็นตัวมันเล็กมาก นี่เลย สีแบบ จัดว่าแซ่บ นี่คือทาลิปมันไว้แล้วเรียบร้อยก็ ทาปากได้เลย ปกติไม่ค่อยทาลิปแบบสีอย่างนี้คือเน้นสาย nude nude แบบชมพูนูดส้มเล็กๆ ทา tint ข้างใน นี่มาเต็ม โอเค นี่ฝนวาดขอบปากก่อนเนาะ ข้างล่างก็ ลงมาเลย อื้อหือ สีก็ตามแพ็กเกจเลยเนาะ สวย ใส่สไตล์แบบ คุณนาย Estee Lauder โอเค นี่ก็คือลุคเสร็จแล้ว นี่คือผมยังไม่แห้งเลยมาทำให้เพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันหรือเปล่า คลิปยาวแค่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปนั่งตัดอีกเพราะว่า หลาย <laughs> ทำคลิปไม่ค่อยเป็น ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำให้ฝนทำอะไร ก็บอกมาได้ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ติดตามกันได้นะ ไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย